สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวผมจะทำอะไรหวาดเสียว กับธนบัตรใบนี้นะครับ ต้องบอกซะก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ คนปกติธรรมดาเขาไม่ทำกันนะครับ หรือจะมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำ <laughs> โอ้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เป็นการอวดร่ำอวดรวยแต่อย่างใดนะครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพับธนบัตรนะเป็น2ครึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพับให้มันเหลื่อมกันอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องสงสัยนะให้มันเหลื่อมแลบออกมาอย่างนี้นะครับนะ เวลาผม เอามีดนะครับ แทงลงไปนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมสอดมีดเข้าไปด้านหลังธนบัตรหรือเปล่านะ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าผมสอดเข้าไปกึ่งกลางของรอยพับจริงๆนะครับ เนื่องจากมันเป็นกลหวาดเสียวนะครับผมจะเอากระดาษปิดไว้ตรงรอยพับแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นนะ ตามแบบกลอิลูชันบนเวทีใหญ่ๆนะครับกระดาษนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความลับอะไรนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เอาละนะครับผมจะสอดมีดเข้าไปนะครับ กึ่งกลางนะครับ แล้วผมก็จะแทงทะลุ นะครับ ธนบัตรตรงกึ่งกลางนะครับ ถ้า กระดาษมันขาดก็แสดงว่าธนบัตรทะลุไปด้วยอุ๊ย <laughs> ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แย่แล้วโอ้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาไปแลกที่ธนาคารได้ธนบัตรเสียหายนะครับ อุ้ย แบบนี้เขาคงไม่ให้แลกแล้วล่ะคุณผู้ชม ตายแล้ว ตอนแรกไม่ได้กะจะเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้นะครับกระดาษขาด แล้วคุณผู้ชมเห็นไหม ขาดเลยนะครับ แต่ ธนบัตร ไม่ขาดนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย ยังเอาไปใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับ เดือนนี้ก็รอดไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ100ใช้ทั้งเดือนมันจะพอไหมวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ ให้สอนไหม สอนนะ สอน ก่อนที่ผมจะสอนนะครับมาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็มีข้อตกลงกันก่อนนะครับ อย่างแรกคือสำคัญที่สุดนะเน้นย้ำทุกครั้งนะครับมายากลเป็นความลับนะครับคุณโชคดีที่เข้ามาเจอวิดีโอตัวนี้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะแฟน channel ของพี่ซันเนี่ยติดตามมานานเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับถึงกฎกติกามารยาทนะ ในการรับชมนะครับ ผมเป็นนักมายากลมา บอกกล่าวนะครับแล้วก็สอนกลให้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆนะครับจะหาว่าพูดมากก่อนสอนยังไงก็ตามทีเถอะนะต้องบอกกันนะครับ รู้ไว้แล้วก็เก็บเป็นความลับนะครับเพราะมันคือวิชาถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคุณโชคดี นะครับที่ได้มาเจอ ช่องสอนมายากล SALVIA the Magician นะครับสอนมายากลโดยนักมายากลนะ จรรยาบรรณสำคัญนะครับต้องเก็บเป็นความลับนะครับเพื่อคุณจะได้เอากลนั้นเก็บไว้เล่นนานๆนะครับบอกใครไปก็จบกันนะ แล้วเดี๋ยวข้อต่อไปจะมาบอกหลังจากสอนเสร็จนะครับ บอกยาวไปเดี๋ยวก็โอ้เมื่อไหร่จะสอนสักทีว่าพามากน่ารำคาญอยากจะรู้ความลับเฉยๆนะครับพอรู้แล้ว <laughs> ไม่เอาละ <laughs> ไม่ทำแล้วก็มีนะถมไปนะครับพวกขาจรมักเป็นเช่นนั้น กล แทงมีดทะลุแบงค์นะครับเป็นกล เก่าแก่ มากกลหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคงเคยได้ยินนะครับกลนี้มีวิธีการแสดงหลาย variation นะครับหลายรูปแบบหลายวิธีการนะครับวิธีการที่ผมนำเสนอ ที่คุณผู้ชมดูไป ตอนต้นวิดีโอนะครับนั่นคือวิธีการที่ ผมมองแล้วว่าสวยที่สุด แล้วก็ ง่ายที่สุดด้วยนะครับในการทำความเข้าใจนะ อุปกรณ์มี ธนบัตร1ใบนะครับ ถ้าเป็นของใหม่จะดีมากนะครับและยิ่งถ้าเป็นของเพื่อนจะยิ่งดีนะครับเพราะถ้าเกิดมันผิดพลาดเป็นรูทะลุขึ้นมาเนี่ย เราก็วิ่งหนีไปเลยนะ <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะ <laughs> เราจะได้ไม่ตื่นเต้นต่อการแสดงนะครับถ้ามันไม่ใช่ของเรานะแต่มันไม่ผิดพลาดหรอกนะถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือ เศษกระดาษใบหนึ่งนะครับความกว้างประมาณนี้นะครับใหญ่เล็กมากกว่านี้ได้นะครับ เราจะพับเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ตามที่ผมแสดงผมบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรความลับเรื่องจริงนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ มันทำให้กลน่าตื่นเต้นนะ เฉยๆนะครับแต่ว่ามันเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับแต่ตัวมันไม่ใช่ความลับนะครับ สองอย่าง สามอย่างนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือมีดถ้าคุณผู้ชมไม่มีมีดคุณใช้ตะไบ ขัดเล็บ ของผู้หญิงที่มันมีหัวแหลมๆเป็นโลหะได้เหมือนกันนะครับ ดินสอได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าจะให้เอฟเฟกต์รุนแรงจริงๆนะครับตาม original ของอาจารย์ผู้ที่คิดค้นกลนะครับ ผู้ล่วงลับไปแล้วหลายร้อยปีก่อนเขาจะใช้มีด ปลายแหลมนะครับ จะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กลจะดูมีเอฟเฟกต์ทรงพลังนะครับ เอาละมาถึงความลับนะครับ คุณพับแบบที่ผมพับนั่นแหละนะครับมันมีเท่านั้นแหละนะครับ พับเหลื่อมกันนะครับสำคัญการพับเหลื่อมกันเนี่ย จิตวิทยาของมันคือถ้าเกิดว่าเราพับเสมอกันเนี่ย แล้วเราเอามีดแทงเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่าเราลักไก่ อ๋อมึงแทงแบบนี้ไงเนี่ยแทงแบบนี้นะครับก็คือไม่ได้แทงอะไรเลยแทงทะลุผ่าน ไปด้านหลังนะครับซึ่งมันก็จะกลายเป็นกล หลอกเด็กกระจอกกระจอกไปเนี่ยแบบเนี้ย ใช่ไหม มันก็ ไม่ได้สวยงามอะไรเลยนะครับ หลอกเด็กยังไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณพับแบบนี้นะครับให้มันเหลื่อมกันแบบนี้นะ แล้วคุณเอามีดสอดเข้าไปนะครับในช่องว่างที่เหลื่อมกันนะครับ มีดมันจะถูกเข้าไปอยู่ กึ่งกลาง ของธนบัตรนะครับระหว่างรอยพับนั้นถ้าคุณแทงธนบัตรมันก็ทะลุ ถูกไหมครับ ตรงนี้แหละคือส่วนสำคัญนะครับของ กลแทงมีดทะลุแบงค์ กลนี้นะครับคุณต้องพับเหลื่อมกันแบบนี้ นะแล้วคุณจะต้องให้คุณผู้ชม ซึมซับเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยเหมือนดังที่ผมแสดงสาธิตให้ดูนะครับว่าพับเหลื่อมกันเพื่อจะได้ กันตัวผมมาลักไก่คุณจะได้ไม่สงสัยนะครับว่าผมแทง ทำเป็นแกล้งแทงจริงๆแล้วผมแทงทะลุผ่านแบงค์จริงๆนะครับนี่สอดเข้าไประหว่างกึ่งกลาง ธนบัตร ที่พับอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นจริงๆมันก็จะทะลุจริงๆนะครับธนบัตรมันก็จะเสียหาย มันก็จะไม่เป็นกลนะ สิ่งที่เป็นกลก็คือ พอคุณสอดมีดเข้าไปนะครับ มีดเดี๋ยวผมล็อกไว้นะครับจะได้ ง่ายต่อการทำความเข้าใจเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวธนบัตรมันจะทะลุจริงๆนะเนี่ย สอดมีดเข้าไปแบบนี้นะครับธนบัตรถูกพับอยู่แบบนี้นะ ให้คุณ พับอีกนิดหนึ่งนะครับ การพับครั้งนี้เป็นการพับครั้งที่3นะครับ จริงๆแล้วเราพับครั้งที่1พับตรงๆแบบนี้ แต่เราเปลี่ยนใจเราบอกว่าพับแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมจะได้ไม่สงสัยนะครับ นั่นเป็นวิธีการแสดงนะครับครั้งที่1แบบนี้ครั้งที่2แบบนี้นะครับ แล้วสอดมีดครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3คุณต้องแอบพับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การพับครั้งที่3คุณจะพับด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับใช้นิ้วเดียวพับนะครับ คุณผู้ชมจะไม่เห็น พับแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ นะเราสอดมีดเข้าไปนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีดถูกสอดเข้าไปกึ่งกลาง ธนบัตรจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้ว มันมีแท็บดอนะครับที่เราพับไว้ แวบแอบออกมาข้างนอกแบบนี้ นั่นแหละคือความลับนะครับ อย่างนั้น นะพอแทงปุ๊บมันก็ ไม่โดนอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีกระดาษอยู่เนี่ย มันจะไม่สมจริงนะครับ ความลับในการพับด้านหลังนะครับโดยการแอบพับนะครับ สำคัญกับตัวคุณแต่ไม่สำคัญกับผู้ชมนะครับสิ่งที่สำคัญกับผู้ชมคือคุณจะต้องให้ผู้ชมเข้าใจให้ได้นะครับว่าคุณสอดมีดเข้าไปกึ่งกลาง ระหว่าง รอยพับของธนบัตรนะครับ และอย่างที่สองคือคุณเอากระดาษ มาเสียบไว้แบบนี้นะครับ พอคุณสอดมีดเข้าไปปุ๊บนะครับ นะแล้วหลบ แท็บดอออกทางด้านหลังนะครับตามที่ผมสอนเมื่อสักครู่นะครับ สอดเข้าไปนะครับ หลบแบบนี้นะครับเชฟ ดูจากทางด้านหน้าก็ยังนึกว่า ใบมีดมันอยู่กึ่งกลางระหว่างธนบัตรที่พับนะครับ นี่สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปอย่างช้าๆปุ๊บ แล้วพอแทงทะลุ นะ มันเสียงชึก นะมันทำให้คนรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างขาดนะครับซึ่งจริงๆมันคือกระดาษทุกคนเห็นว่ากระดาษขาดนะครับแต่เสียงนั้นน่ะมันทำให้มีความรู้สึก ว่ามันทะลุมันขาดนะครับสิ่งนั้นน่ะมันซิงเข้าไป ในจิตใจของผู้ชม และแม้แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกันนะครับตัวผมขนาดรู้ความลับเนี่ยขนาดทำการสอนอยู่เนี่ยตอนที่ผมแทงทะลุกระดาษเนี่ยใจผมยังหายเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าธนบัตรมีค่านะครับ ด้วยวิธีการเสียบแบบนี้มันจะทำให้คุณถือแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ มันจะไม่หล่นเห็นไหม มันจะสวยนะครับ มันสวย มันเหมือน มีด แทงทะลุธนบัตรจริงๆเลยเห็นไหมครับด้วยกระดาษเพียงแผ่นเดียวสร้างพลังได้ขนาดนั้นนะครับ ทั้งการพับทรงรอยพับและทั้งเสียงของมันนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันยัง เล้าลานจิตใจโดยการที่คุณ เฉือนออกนะครับ คนดูเฮ้ยทะลุแล้วยังเฉือนออกด้านข้างอีกนะ ภาพในหัวของคุณผู้ชมอ่ะธนบัตรมันถูกฉีกออกไป นะมันขาดออกไป เหมือนกันกับ กระดาษใบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็แค่กระดาษ เท่านั้นที่ขาดนะครับแล้วคุณก็ฉีกกระดาษออกนะครับ คุณก็ฉีกกระดาษออกนะครับ แล้วคุณก็ คลี่ธนบัตรออกนะครับ คุณบอกว่ากระดาษขาดไปแล้วนะครับทำหน้าผิดหวังนิดนึงตรงนี้คุณใส่การแสดงอะไรก็ได้นะครับอันนี้ improvise ได้เลยแล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณจะออกแบบความคิดสร้างสรรค์ก่อนที่คุณจะคลี่ธนบัตรออกอย่าลืมพับ รอยพับกลับด้วยนะครับ แล้วก็ คลี่แล้วจับรอยพับไว้แบบนี้ดึงตึงๆนะครับถ้าธนบัตรใหม่เนี่ยมันจะดีนะครับ แบบนี้นะครับ เสียงมันจะอย่างนี้ถ้าธนบัตรเก่าเสียงมันจะไม่กึกๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องให้เขาจ้องนานนะครับเขาอาจจะเห็นรอยพับแต่เชื่อไหมถึงเห็นรอยพับ เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเพราะว่ารอยพับบนธนบัตรมันเป็นเรื่องปกตินะครับ คุณจะพับกี่รอยก็ได้ธนบัตรมันมีรอยพับอยู่แล้วนะครับ เขาไม่รู้ คุณไม่ได้ให้สังเกตนานนะครับ คุณก็ให้ดูว่าธนบัตรมันไม่มีรอยขาดเลยนะครับ โดยจับตรงรอยพับเอาไว้แบบนี้นะครับ ไม่มีเลยเห็นไหม แล้วคุณก็เก็บใส่กระเป๋าคุณนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นธนบัตรของเพื่อนก็ตาม นั่นคือความลับทั้งหมดนะครับแล้วก็วิธีการแสดงรวมถึงจิตวิทยาการแสดงของกลเก่าแก่ มีดแทงทะลุธนบัตรกลนี้นะครับก็เป็นกลที่ผมซาเวียคิดอยู่นานนะว่าจะนำมาสอนดีหรือเปล่าคิดว่า ก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับเป็นกลที่เล่นสนุกกับเพื่อนๆได้แต่ว่าเอฟเฟกต์มันแรงอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับผู้แสดงว่าเข้าใจในการแสดงมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมก็พยายามอธิบาย นะครับถ้าคุณเก็บเกี่ยวไปได้ทั้งหมดนะครับการแสดงของคุณก็จะมีพลัง สิ่งที่เพิ่มเติมที่ผมจะบอกนะครับคือ ล้างมือทันทีทุกครั้งหลังจาก แสดงกลตัวนี้นะครับเพราะว่าธนบัตรเนี่ยใช้กันหลายมือนะครับหยิบจับไปใครบ้างไม่รู้นะครับอาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ไม่อ่านแล้วมันมีแน่นอนนะครับก็ถึงได้ให้เลือกธนบัตรใหม่ๆนะครับ ก็ล้างมือทันทีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปล้างมือ หน้าเดี๋ยวนี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะล้างมือก็จะพยายามไม่ไปหยิบจับอะไรนะ เป็นกลสนุกสนุกนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบนะครับถ้าใครชอบ รายการมายากลดีๆนะครับมีกล นำมาสอนสนุกๆแบบนี้นะครับติดตามช่อง SALVIA the Magician ของผมนะครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับมายากลนะครับเรียนมายากลต้องเรียนกับนักมายากลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเก็บความลับไว้นะครับอย่าให้ใครรู้นะครับ ในการแสดงมายากลความลับคือสิ่งที่สำคัญของนักมายากล สวัสดีครับ